Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวคันน้ำเงินตามคำขอที่แบบขอมาเยอะตั้งแต่คลิปที่เราออกคลิปอะ
Lavishly, I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็ผมดร๊ากอาย Channel วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวคันน้ำเงินตามคำขอที่แบบน้องๆขอมาเยอะตั้งแต่คลิปที่เราออกคลิปอะใช่ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเลยว่าคันเนี้ย มันจะสวยขนาดไหนแล้วก็ทำอะไรบ้าง มันก็ไม่ต่างจากคันแดงนะทรงอะแต่ว่ามันเป็นคนละสีแค่นั้นแหละใช่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวแล้วกันว่าคันเนี้ยทำอะไรบ้างแต่งสวยขนาดไหนก็ไปชมกัน เดี๋ยวดูกับเจ้าของรถดีกว่าอันนี้คือน้อง
พิมพ์ครับ
พระพิมพ์แล้วก็เฟซ
ธนวัฒน์ครับ
ธนวัฒน์แล้วก็ TikTok มีไหม
มีครับ
นี่เดี๋ยวขึ้นให้หมดเลยถ้าใครแบบติดตามคันนี้นะครับก็ ไปได้2ช่องทางก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูจากอะไร แล้วกัน อันนี้จะเป็น ชุดสี
เดิม
เดิมโรงงานนะครับ เงาวิบเลย อันนี้เงาจัดเลยทุกคนอันนี้ใช้อะไรเนี่ย
น้ำยาดากอายครับ
โอ้นี่เครื่องเงาดากอายเหมือนกันอันนี้ก็มาจัดด้วยกันนะเป็นเพื่อนกันอ่ะ เรามาจะเริ่มจากชุดหน้าดีกว่ามาดูกันว่า น้องเขาใส่อะไรไปนี่มาดู อันนี้จะเป็นสเต็ปยอดฮิตนะครับเป็น ขอบ 1.2 ครับยาง 45/90 ประมาณนี้แล้วก็เป็นดัม กันโชกกึ่งอันนี้คือโหลด สุดเลย
เกือบสุดครับ
เกือบสุดยุบได้นิดนึงนะเดี๋ยวลองยุบดู โอ้ได้อยู่นุ่มๆนิดนึง ไม่ตึกๆอันนี้ลองยางไหม
ลองนิดหนึ่ง
อ๋อลองนิดนึงก็นุ่มๆประมาณนี้คือว่าขี่ได้ แล้วก็ด้านหลังอันนี้คือล้มไหมเนี่ย ล้มจอดล้ม โอ้จอดล้มรถมันต่ำเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นดุมอะไรครับนี่
ดุมดาวสว่างครับ
ดาวสว่างกี่บาท
700ครับ
อ๋อ700ใช้นานยังนี่
นานแล้วครับ
โอ้นานแล้วก็ถือว่าไม่คอนนะลูกปกติมันจะหลวมตรงนี้ แล้วก็ดูโชคเป็นโชค คอสเทียม กี่บาทครับนี่
สอง
680ครับอ๋อ680ของแท้ก็กี่บาทนะของแท้อ่ะ
680ครับ 1,590ครับ
อ๋อ1,590ตังกันว่าเกือบพันอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวเนี้ยเพราะว่ารถไม่ได้ทำลูกอะไรเนาะอันนี้จะเป็นสเต็ปเครื่อง
เดิม
เดิมนะครับเป็นรถ S4 นะครับดูเครื่อง อันนี้เป็นตัว LED อยู่แล้วนะไม่ได้แปลงอะไรแค่ติดสติกเกอร์ตัวนี้ ติดตัวนี้แล้วก็เป็น2022นะครับนี่เป็นตัวใหม่เลยแต่ว่าตอนนี้มัน2023แล้ว แต่ว่าไม่มีรถออกมาหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับรถแล้วก็จะมีท่อ tsk นะครับนี่เป็นท่อสเต็ปลูกเดิมรถใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่แบบ รถไม่ได้ทำลูกครับก็ใส่ของเทียมก็ได้ประหยัดกว่าเยอะนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มีเบาะ เขาเป็นเบาะป้อม แล้วก็ อันนี้โหลดไหมเนี่ยอยู่บอก อ๋อโหลดเหมือนกันก็ตัดเอายางออกแล้วก็ตัดให้มันต่ำประมาณนี้ ใช่แล้วก็จะมีสติกเกอร์ของ ซื้อที่ไหน สติกเกอร์ไอตัวใหม่
ลาซาด้าครับ
อ๋อลาซาด้าเหมือนกันถ้าใครหาก็ใน Shopee มีไหมเนี่ย ก็มีนะ ผมก็เข้าไปดูอยู่มันจะมีของแท้แล้วก็ของเทียมเนาะ ประมาณ100 กว่าบาทก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะคันนี้จะไล่น็อตพอร์ตเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่มาดู น็อตพอร์ต ใช่ก็สวยๆประมาณนี้เดี๋ยวซูมออกไปข้างๆเลย ชีสคันนี้จะทำการเชิดบังโคลนด้วย อันนี้คือวัยรุ่นทรงเชงแบบงบประหยัด แค่ชุดล้อก็ตีไป 5,000นะครับมีงบ ไม่ถึงหมื่นก็สามารถทำได้ก็ประมาณนี้ไม่ได้เน้นเครื่องเน้นใช้งานขี่ไปโรงเรียนนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดีกว่า ว่าเครื่องรวมหรือยัง โอ้เดินหอบด้วย แน่น ก็โคตรแน่นอ่ะก็ประมาณนี้ครับลูกเดิมอย่าคิดเยอะ ก็ส่งประมาณนี้เดี๋ยวให้ น้องเขาขี่ดีกว่า มา ขี่โชว์ ดูทรงไงต้องสุดอ่ะ เอาเลย รอที่ไหน เจ้า โอ้โคตรต่ำอ่ะ รถต่ำก็ประมาณนี้ เอาเรื่องเอาเรื่อง รอไหม ตั้งได้ไหมเนี่ย อ๋อคันนี้ล้มได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ล้มฝั่ง เยสอันนี้คือรถต่ำนะครับล้มไม่เป็นไรแต่ถ้าตีลังกาก็อีกเรื่อง ก็ประมาณนี้ หล่อไหมถ้าใครแบบอยากทำตามก็ตามนี้แหละไม่มีอะไรเยอะ สำหรับจัดทรงนะครับ คือหน้านี้ก็ยุบได้นิดนึงลองเกือบแต่เอาก็ได้แล้ว ใช่ก็เสร็จเป็นเรียบร้อยคันนี้ก็งบไม่ถึงหมื่นเหมือนกันนะครับ รถใช้งาน ติดเองไหมนี่ ติดเองครับ โอ้ติดเอง <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้แบบอยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับคันนี้ก็ จัดให้แล้วที่จริงก็รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งก็จัดให้แบบ เต็ม EP เลยคันนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน โอเคไปแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บๆเดี๋ยวผมมา ขี่ให้ดูนิดนึง ลื่นๆ คันนี้ลืมหมุนล้อหน้าให้ดู ดูไหม มาดูก็ได้เอานิดนึง หมุนล้อหน้าให้ ก็ประมาณนี้นะครับดำเบรกอยู่ไหม เอาได้ถือว่าได้อยู่ ครั้งนี้ก็จะไล่เป็นน้ำเงินนะครับ ไม่ได้ทำสี ใช่ ไปแล้วนอน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว ถ่าย3 วันเลย รู้เรื่อง